เฮ้ยวัยรุ่น คลิปนี้เนี่ยสนับสนุนโดย My Ru Shop นะจ๊ะ ร้านเติม Robux ราคาถูกๆนะฮะ ดู rate ตรงนี้เลยถูกมากๆ อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วย และคลิปนี้เนี่ยก็ยังมีสปอนเซอร์ติดต่อเข้ามาอีกหนึ่งเจ้านะครับ นั่นก็คือราวาบักนะฮะ บริการขาย ไอ ดี ไก่ตันนะฮะในแบบ Blox Fruits นะครับ แถมราวาบักนี่ก็ยังมีบริการเติม Robux ราคาถูกสุดคุ้มตอนที่นี่เลยครับ และร้านสุดท้ายนะนั่นก็คือ Crystal Shop นะครับบริการกดผลต่างๆในแบบ Blox Fruits นะฮะแล้วก็กด game pass ด้วยนะครับแถมยังมีกดเพชรใน All Star Tower Defense นะฮะต้องที่นี่เลยนะครับ Crystal Shop ลิงก์ใต้คลิปเลยนะจ๊ะ ไปละ ขายของไปเลยก็ลุย ครูไพบูลย์จองกุก และนี่ จองโน้ต
Only you can, can do make all this world seem right.
นะครับ นะครับ เอาเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ วันนี้เนี่ยอยู่กับพี่ครั้ง <coughs> จองโน้ตนะฮะ นี่กูหล่อจริงมันหล่อจริงเลย กูต้องเป็นบ้าไปแล้วแน่ๆนะครับ คุณผู้ชมวันนี้ก็อยู่กันในชุดตัวเดิมนะครับ เพิ่มเติมคือ ความจริง ยังไม่ได้ซักมาสี่ปีก็นั่นแหละครับคุณผู้ชมคือเสื้อตัวนี้คุณผู้ชมก็น่าจะสังเกตหลายรอบนะครับ คือมันเป็นเสื้อตัวโปรดกูนะครับ แล้วกูก็ยังไม่ได้ซักด้วยแบบ กูบอกเลยว่า <laughs> ใครดมก็คืออ้วกแน่นอน แต่ว่าถ้าใครสนใจอยากจะซื้อเสื้อตัวนี้ในราคาห้าร้อยบาทก็ทัก Facebook มาได้นะครับคุณผู้ชมก็กูจะไม่ซักเลยนะ เอาไว้ดมกลิ่นเหงื่อกูไงเอ๊ะ เอาเอานะทักมาด้วยนะ กูขายกูขายห้าร้อยวันนี้เนี่ยอยู่กับพี่ครั้งพี่โน้ตนะครับคุณผู้ชมกูจะแนะนำตัวต่อไปทั้งสองสามรอบว่าไม่ไงเอาเป็นว่าอยู่กับพี่โน้ตนะครับวันนี้เนี่ยเราจะพาคุณผู้ชมนะฮะมาเล่นเกมเกมหนึ่งนะครับคุณผู้ชมที่มันอยู่บน Steam นะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับเขามาทำเป็นเกมใน Roblox แล้วซึ่งบอกเลยว่าเกมนี้ไม่มีใครที่จะไม่รู้จักมันนะครับนั่นก็คือเกม Dead by Daylight อ่ะกูจะทำเสียงหล่อทำไมวะเนี่ยก็คือว่าเป็นเกม Dead by Daylight ใน Steam นั่นแหละครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขามาทำเป็นเกม Roblox นะครับคุณผู้ชมซึ่งมันจะบินตอนไหนก็ไม่รู้เพราะว่า <laughs> คือมันก็เป็นเกมเถื่อนนะเนาะเอามาสร้างใน Roblox นะครับบอกเลยว่าความเหมือนในเกมนั้นอยู่ที่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกมดังขึ้นมานี่บินแน่นอนนี่แต่ตอนนี้ยังไม่ดังไงมันก็เลยยังไม่บิน เอาเลยครับคุณผู้ชมและนี่คือหน้าตาของเกมนี้นะครับคุณผู้ชมเนี่ยไง Dead by Roblox นะครับคุณผู้ชมโหดูจากปกแล้วก็ความเหมือนในระดับ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าไม่นับว่ามีหัวไอ้นูบตรงนี้ตึงตึงตึง ตึง เอาละครับตอนนี้เราเข้ามาในเกมแล้วครับนี่โหดูความเหมือนนะครับคุณผู้ชมดูนะฮะนี่ใครนะครับที่ไม่มีเงินไปซื้อเกมจริงนะครับมาเล่นใน Roblox ก็เหมือนกันนะครับคุณผู้ชมดูโหสุดยอดมากตบมือ เอาเลยครับหลังจากมีประสบการณ์ที่ผมเล่นเกมแท้เนี่ยผมคิดว่าผมควรที่จะเล่นเป็น sur ก่อนนะครับแล้วค่อยเล่นเป็น hunter แล้วกันนะครับคุณผู้ชมโอเคเดี๋ยวเราเล่นเป็นผู้รอดชีวิตก่อนเลยฮะไปอ่านี่นะครับตอนนี้ก็กดมาที่หน้าของผู้รอดชีวิตนะครับจะมีการอัพเจ้าเขาเรียกว่า perk นะครับคุณผู้ชมซึ่งตอนนี้กูมีอยู่ หนึ่งหมื่น แต้มกูน่าจะอัพได้แล้วนี่แหมมันอัพไม่ได้อะไรทำไมกดไม่ได้อ๋อนี่ไงโอ้นี่ไงอ่าอัพไปเลยนะครับคุณผู้ชมนี่อ่าแต่ว่าตัวละครเนี่ยเขาจะแบบไม่ได้มีเหมือนกับใน Dead by Daylight นะครับคือมันเป็นแบบตัวละครของแบบเราใน Roblox ตัวเดียวอะแต่ที่สำคัญนะครับคุณผู้ชมกูลืมเปลี่ยนชุดไอชิบหายหาเรื่องติดคุกอีกแล้วชีวิต
One hour later.
เอาเลยครับคุณผู้ชมครับเปลี่ยนชุดไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะนี่ชุดอัปมงคลเมเจอร์ภูมิใจเสนอลุงตู่ Channel นะครับคุณผู้ชมใครที่สวมเสื้อตัวนี้นะครับจะมีความสามารถพิเศษก็คือความหน้าด้านหน้าทนนะครับไม่ยอมที่จะยอมแพ้ต่อฆาตกรนะครับคุณผู้ชมเราสามารถที่จะลุกออกมาได้เรื่อยๆนะครับเมื่อเราโดนแขวนเราก็จะไม่ตายนั่นเองเพราะว่าความหน้าด้านของลุงนั้นเป็นที่หนึ่งในจักรวาลโอเคพร้อมแล้วนะครับกด ready ยู มีคนอยู่ตรงนี้กี่คนเนี่ยมีอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอุ้ยมีเจ็ดคนพอดีเลยว่ะอย่างนี้แบบต้องหาห้องเร็วแล้วป่ะ
One hour later.
สิบปีผ่านไปฉันก็เจอเพื่อนแล้วเอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้เราเจอห้องเลยนะครับนี่เขาเกมมานะครับคุณผู้ชมคือเมื่อกี้กูสารภาพเลยว่ากูเกือบหลับนะครับจริงๆแล้วกูเกือบหลับแม่งนานชิบหายเอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราขึ้นมาในเกมแล้วนะครับคุณผู้ชมเหมือนว่าจะได้ ด่านไมเคิลแจ็คสันนะครับอุ้ยโอเคเลยเนี่ยด่านเนี้ยแล้วนี่อะไรเนี่ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยไอ้ชิแล้วกูเดินมาหามันทำไมเนี่ยแม่ง ไม่แล้วกูเดินหามันทำไมไม่มันมาแล้วมันมาแล้ววิญญาณแห่งอาจารย์เจพี่เอกฮาร์ล็อกเกอร์เข้าสิงกูกูจะจุกมึงให้โดฆาตกรเฮ้ยตัวเอ้ยฆาตกรทำอะไรกูได้วะกูแม่งนักจุกแห่งประเทศไทยเลยนะเว้ยเออเนี่ย ให้มันรู้กันซะบ้างนะครับอุ้ยเป็นไงมันฆ่าแต่กูแล้วนี่หว่าโหนี่ไงนะครับเราเห็นออร่าของเขาใช่แต่มันก็เห็นออร่ากู <laughs> perk ดีนี่ perk ดี อ้าว เอาเลยครับคุณผู้ชมเริ่มตาใหม่กับวันใหม่นะครับแม่งไอ้ฆาตกรเมื่อกี้แม่งอยู่ดีแม่งก็ออกนะครับมันน่าจะแบบกลัวความโหดของพี่ไม่ใช่อะไรแม่งเน็ตหลุดแน่เลยกูว่าเริ่มกันใหม่นะครับคุณผู้ชมโอ้ยอะไรเดี๋ยวเฮ้ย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 ว่าอยู่ดีมันอยู่หลังกูเฮ้ยเอาอยู่ดีมันก็ว้าไปนู่นเฮ้ยอะไรเนี่ย you hacking อุ้ยเพื่อนล่อมาทางนี้นะครับไงเรียบร้อย เดี๋ยวโอ้ยเครื่องระเบิดอยู่เพื่อนเพลินเฮ้ยแต่ว่าคุณผู้ชมทำไมเป็นล้มง่ายจังวะต้องช่วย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 เพื่อนมาดิมาดิเอ้นี่ล้มไหมเอา <laughs> นึกว่าจะเดินไปทางนี้แม่จะขังเพื่อนเราแบบนี้ไม่ได้นะวัดเอาเว้ยฆาตกรมันวัดได้อะเฮ้ยเกมดีนี่หว่าเฮ้ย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 มันวาร์ปยังไงอะเอาโอ้เกมดีเกมดีกูเอามึงอย่าบังกูมึงอย่าบังกู ลุงตู่ทำไมไม่ช่วยผมเลยไอ้ตู่ขออภัยขอโทษพี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยด้วยนะครับพูดอะไรของลุงเนี่ยเอ๊ะพูดเร็วงงเฮ้ยโอเคครับคุณผู้ชมเหมือนจะมีคนเปิดกล่องไปแล้วว่าอยากได้กล่องนะครับเผื่อจะได้ชุดรักษาพยาบาลแล้วไฟฉายกูหายไปไหนเนี่ยอู้นายที่เราฆาตกรหลุดไฟฉายก็หายชีวิตโอ้โหเอาไงดีวะเนี่ยเพื่อนก็จะตายหายกันหมด โอ้ทางเดียวเท่านั้นก็คือต้องปั่นปั่นปั่นเลยปั่นเท่านั้นที่เธอมีใจผมหยุดเหงา เอาตรงๆเนี่ยครับคุณผู้ชมตั้งแต่กูเล่นเกมนี้มาเนี่ยกูยังไม่เคยจะปั่นครบห้าเครื่องกับเพื่อนแล้วแบบ ออกจากประตูได้เลยนะครับคุณผู้ชมคือแบบความฝันกูคือแบบการปั่นได้ครบห้าเครื่องแล้วออกไปได้นั่นไงมีคนหลุดแล้วชีวิตเอาละครับเพื่อนล้มเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้ เฮ้ยเดี๋ยวเราสองคนนะครับก็คือหนึ่งผู้เล่นที่ไม่บาดเจ็บแล้วก็กูที่เจ็บ จวนจะตายหาอยู่แล้วตอนนี้ไม่โอ้ยมีเพื่อนช่วยว่ะเอ้ยเฮ้ยเอาว่ะเฮ้ยเป็นงานเป็นงาน ไม่ล้มด้วยเฮ้ยเอาเรื่องนะครับคุณผู้ชมวิตอนนี้แม่งยังพอมีหวังนะครับเราต้องเป็นนักปั่นมืออาชีพให้กับทีมใช่ไหมลุงใช่แล้วครับใช่แล้วพี่น้องประชาชนครับใช่แล้วใช่แล้วเครื่องแรกกำลังเสร็จแล้วเออเยี่ยมวู้ ผมคือนักปั่นครับผมนักปั่นเอา เอาใครมาเนี่ยเอ้ยเอ้ยไม่เอ้ยมันมันโง่มันโง่เพื่อนไปทางซ้ายแม่งไปขวาเว้ยปั่นก่อนปั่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 นอย่าเพิ่งล้มนะเพื่อนเราปั่นอยู่เราปั่นอยู่อย่าเพิ่งล้มนะอย่าเพิ่งล้ม ทำไมหัวใจมันเต้นมันเต้นมาก หัวใจของฉันสั่นเพราะคิดถึงเธอ โอ้โหแกทำอะไรเพื่อนฉันไม่ ไม่เพื่อนเพื่อนอ่าเรียบร้อยตอนนี้คือเครื่องต่อไปใกล้เสร็จแล้วอดทนไว้ แต่อีกคนหนึ่งมันรักษาตัวเองได้แล้วนะครับผู้ชมครับ เฮ้ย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  มาเฮ็ดอย่าเอาเอาอุ้ยกระทืบกระทืบอุ้ยบ้าไปเลย ไปดูไปดูควายกระทืบเครื่องเอ้ยนอนนอน ไม่เห็นกูหรอกเอ้ยไม่เห็นกูเอ้ยไม่เห็นกูไม่เห็นกูเดี๋ยวมันวาร์ปได้อะเอ้ยมันโปมันโป มันโป มันโป ว้าวเอาเลยครับเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราวิ่งกลับไปเครื่องเดิมนะครับคุณผู้ชมโอเควิ่งกลับไปเครื่องเดิมโอเคไป อย่าให้มันรู้อย่าให้มันรู้นะครับมันต้องมาเครื่องนี้เว้ยเพราะว่ามันยังตีเพื่อนเราไม่ได้แสดงว่ามันพลาดกับเพื่อนเรานะครับมันคาดกันเว้ยคือมันหากันไม่เจออ่ะมันต้อง โอ้เชี่ยแม่ง มาใหม่วะเฮ้ยเฮ้ยมาใหม่วะเฮ้ยเฮ้ยใครเล่นไม้หมดวะวบวบวบไปจ่อโอ้ย งงอะเด้ เราเล่าสิบองศาเซลเซียส เซลเซียสแม่ไม่เสียนะ ฆาตกรงงฆาตกรงงกลับกลับพี่กูวิ่งกลับว้าวไปแล้วไปแล้วจุกจุกฆาตกรอย่าเพิ่งออกไปก่อนนะน้องก็ได้ฆาตกรอย่าเพิ่งออกไป เอ้ยอย่าเพิ่งออกไปให้พี่ได้เล่นกับน้องก่อนฆาตกรเป็นน้องฆาตกรเป็นน้องเชียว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  อุ้ยอุ้ยโอ้มันเต้นตัวเลื่อยเหรออุ้ยเต้นตัวเลื่อยไปด้วยอุ้ยเมื่อกี้เกือบเกือบตายห่าแล้วชะตากรรมกู เอาละครับเมื่อกี้รู้สึกว่าฆาตกรจะกระทืบเครื่องเฮ้ยมึงมาอีกแล้วเหรอเฮ้ยเฮ้ยมึงแฮกปะเนี่ยมึงรู้ได้ไงอ่ะเฮ้ย เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะ เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะอุ้ยเขารู้เขารู้ แม่งไม่ไหวว่ะกระทืบเครื่องอีกแล้วอ่ะตอนนี้เครื่องนี้คือแบบว่ามันน่าจะเฝ้าแล้วอ่ะ ต้องหนีนะต้องหนีไปปั่นเครื่องอื่นเพราะมันเฝ้าเครื่องนี้แล้วเว้ยแล้วเพื่อนแม่งทำอะไรอยู่วะเนี่ยกูสงสัยมากเลยเนี่ยมึงแม่งแบบไม่ปั่นเลยปล่อยกูปั่นคนเดียวโอ้โห ชีวิตเอ้ยตรงนี้มีหลุม อุ้ย รอดได้อยู่ตรงนี้มีหลุมแต่เพื่อนตายคือกูเตรียมตัวโดดอะ เฮ้ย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 เห็นกูปะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเห็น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 มันเห็นมันเห็นเฮ้ยมันเห็นมันเนี่ยเฮ้ยเห็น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  เห็นเหรอเห็นนะเห็นไหม จุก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 เดี๋ยวจุกเดี๋ยวจุกยูว้าวว้าวว้าว what the จุกแม่ what happened what happened เดี๋ยวจุกเดี๋ยวจุกเฮ้ยเขาไปดักหน้าเหรอโอเคโอเคโอเคกลับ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  ไปโดนกูกูมาดิคือแต่ก่อนมันแปลกๆว่าทำไมมันเล่นโง่โง่โง่จริงมันโง่พอไปดีกว่าวะแม่งเหมือนเล่นกับลุงตู่ออกดีกว่า ได้เวลาออกแล้วแค่ไปแล้ววู้ จบแล้ว